สุดอาลัย แม่ทุมปทุมวดีจากไปอย่างสงบแล้ว หลังสู้อาการป่วยนานกว่า แปด ปี สุดอาลัย แม่ทุมปทุมวดีจากไปอย่างสงบ หลังสู้อาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษมานานกว่า แปด ปี ด้านครอบครัวเตรียมทำพิธีรดน้ำในเย็นนี้ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากแม่ทุมปทุมวดีที่เข้ารับการรักษาอาการป่วยโรคไทรอยด์เป็นพิษ มีภาวะจำอะไรไม่ได้ และเป็นโรค เอ แอล เอส มานานกว่า แปด ปี โดยเข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมาตลอดล่าสุดเมื่อเวลาตีสองยี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา แม่ทุมได้จากไปอย่างสงบแล้วที่โรงพยาบาล โดยช่วงเย็นวันนี้ ครอบครัวจะมีการจัดทำพิธีรดน้ำที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ซอยวัชรพล ขณะที่นายสรรเสริญเค้ามูลคดี ได้โพสต์รูปและข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุว่านางฟ้าของฉันกลับสู่สวงสวรรค์แล้วทั้งนี้เมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา พ่อรอง เค้ามูลคดีก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล หลังจากมีอาการวูบหมดสติที่บ้านพัก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ